สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท
ช่างใส่น้ำมันเครื่องอะไรให้เนี่ย
สังเคราะห์แท้
แท้จริงหรือเปล่าครับ
ก็เขาว่าแท้
เอานี่ไป เอส เค หก สังเคราะห์แท้ตัวจริง มี U-weight มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่างได้หน้าลูกค้ามั่นใจ
สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะอ๋อคันนี้นาวาร่าเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น นะ หรือเยอะพอสมควร กำลังถึงขั้นตอนประกอบแล้วนะครับวันนี้มาดูเรื่องระบบปรับอากาศกันดีกว่าของ Toyota Revo นะ ยังไม่เคยลงให้ดูเลยนะครับ ยังไม่รู้ว่ามันได้รื้อเยอะแค่ไหนถ้าเกิดว่ามีอาการรั่วนะส่วนมากรถรุ่นใหม่ๆก็ไม่รั่วตรงไหนหรอกนะครับรั่วในตู้นั่นแหละนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล้างตู้บ่อยๆไม่ได้ดูดฝุ่นไม่ได้ทำความสะอาดภายในรถกรองแอร์ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับจะทำให้ตู้เนี่ยอายุการใช้งานค่อนข้างจะสั้นลงนะครับวิธีการดูแลรักษาเครื่องปรับอากาศระบบปรับอากาศภายในรถเนี่ยก็ง่ายๆนะล้างรถดูดฝุ่นบ่อยๆแล้วก็ เปลี่ยนกรองแอร์บ่อยๆล้างตู้ประมาณสักปีละหนึ่งครั้งนะครับ กรองแอร์ก็ประมาณสักหมื่นถึงสองหมื่นโลถ้าดูแล้วมันสกปรกก็เปลี่ยนนะครับมีราคาตั้งแต่ร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะก็แล้วแต่ประสิทธิภาพมีพวก เป็นดูดกลิ่นเป็นคาร์บอนอะไรก็แล้วแต่จะไปเลือกหาเอานะครับแล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนนะ Toyota Revo เนี่ยก็ รื้อคล้ายๆกับ วีโก้คล้ายๆกันนะครับรื้อค่อนข้างจะเยอะรถรุ่นใหม่เนี่ย ทำมาให้รื้อเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าต้อง service เกี่ยวกับตู้แอร์นะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลารื้อแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องรื้อขนาดไหนนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะจ๊ะ นี่ภายนอกนะครับก็ปล่อยน้ำยาแอร์ออกนะ ช่วงนี้ก็โล่งๆนี่ถอดออกแล้วมาดูภายในกัน นี่ รื้อขนาดนี้นะ รีโว่เนี่ย คอนโซลรื้อออกหมดนะครับ ตู้แอร์เขาใหญ่เบิ่มเทิมนี่ให้ดูก่อน เนี่ยฝุ่นพวกเนี้ยนะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดดีๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม ฝุ่นมันจะเกาะตามพวกคานพวก ที่บุอยู่ในรถเนี่ยนะโดยเฉพาะข้างล่างเห็นไหม ฝุ่นเยอะมากนะครับ ผมถึงบอกว่าให้ ล้างรถแล้วก็ดูดฝุ่นบ่อยๆนะครับเพราะว่าฝุ่นพวกนี้มันไม่ได้ สร้างความสกปรกให้ตู้แอร์อย่างเดียวมันจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับ เวลาเรานั่งไปในรถเนี่ยบางทีสูดดมไอ้พวกนี้เข้าไปมากๆเนี่ยปอดเสียนะ ต้องบอกก่อนคันนี้อายุ สี่แสนกว่าโลแล้วนะ เจ้าของรถเนี่ยใช้รถเยอะมากนะครับ เพิ่งรั่วนะรั่วแล้วก็เติมน้ำยาแอร์ได้สองรอบ ก็เลยตัดสินใจมาเปลี่ยนตู้แอร์นะครับมาเดี๋ยวไปดูสภาพตู้แอร์กันว่ามันใหญ่เริ่มเทิมแค่ไหน นี่นะตู้ ตู้แอร์กับตู้พัดลมจะแยกออกจากกันได้นะครับ นี่สภาพตู้พัดลมอันนี้ตู้แอร์เขา ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะพอๆกับวีโก้แหละ พวกนี้ก็ต้องทำความสะอาดนะ ล้างดีๆ นะครับเดี๋ยว ดูกรองแอร์ด้วยกรองแอร์อยู่ในนี้ นี่นะ กรองแอร์รีโว่ อยู่ไหนวะอยู่ไหนช่างหมู เปิดกรองแอร์ออกมาดูดินี่นี่ตรงนี้ นี่นะเขามีช่องใส่กรองแอร์ นี่กรองแอร์รู้สึกจะเพิ่งเปลี่ยนมีขี้หนูด้วยนะเนี่ย ขี้หนูหรือเปล่า ใบใบไม้แล้วก็พวกปีกแมลง เนี่ยพวกเนี้ย ระวังนะครับ ถ้าเปลี่ยนบ่อยๆได้ยิ่งดีนะ ตู้รีโว่ก็จะรื้อยากๆหน่อยนะครับ ฝุ่นเยอะมาก นี่สภาพภายในตู้นี่นะ เคยมาล้างแล้วรอบหนึ่ง ดูดิ น่าจะรั่วบริเวณไหนช่างหมูลองตรวจสอบดูดิตรงนี้ใช่ไหม อ่ะถอดตู้ออกมาดูดิ อ่ะหลุดแล้ว ไหนขอดูหน้าตาหน่อยสิ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่า จุดที่มันรั่วนะ สันนิษฐานได้ก็คือจะเป็นช่วงที่ เป็นคราบคาบเป็นรอยเนี่ยนะ เป็นรอยเห็นไหมอันนี้มีเยลลี่ด้วย ที่ผมเจอล่าสุดนะครับเป็นรถยนต์ ดี แม็ก นะคันนั้นเนี่ยแอร์ไม่เย็นเลย ไม่สู้แดดนะครับ แต่ว่าไม่มีการรั่วนะก็เลยถอด ชั้นลิ้นชักเก็บของ ออกมาดูนะ เห็นตรงแผงเนี่ย มีแต่เยลลี่เกาะเต็มไปหมดนะครับสาเหตุที่มันมีเป็นเยลลี่แบบเนี้ยนะเนี่ยเนี่ย อันนี้มีนิดเดียวนะรอยล้างมาแล้วรอบหนึ่ง มันจะเป็นเยลลี่เป็นเจลเกาะเต็มแผงเลยเนี่ย สาเหตุแรกเลยก็คือ เราใส่น้ำหอมปรับอากาศภายในรถนะครับ เวลามีน้ำหอมแล้วก็พวกเป็น การบูนอะไรเงี้ยนะ อยู่ในรถเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของแอมโมเนียนะครับพวกน้ำหอมปรับอากาศในรถเนี่ยจะมีส่วนผสมของแอมโมเนียแล้วพอมันระเหยเสร็จปุ๊บมันก็จะมาเกาะตามแผงในรถนะครับ ส่วน ดี แม็ก คันที่เจอล่าสุดเนี่ย เขาไม่เคยใช้น้ำหอมเลยแต่ว่าใช้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดมือในช่วงโควิดเนี่ยนะเขาฉีดบนรถ ฉีดมือฉีดใส่มืออะไรเงี้ยนะ ตัวเนี้ยก็สำคัญนะครับ ถ้าเลี่ยงได้พยายามเลี่ยงอย่าฉีดแอลกอฮอล์บนรถนะครับมันจะทำให้ตู้แอร์เนี่ยเป็นเจลมาเกาะเหมือนกันนะ หลีกเลี่ยงเลยนะอย่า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 มาฉีดบนรถดีกว่านะครับ พอเราจะลงรถค่อยฉีดนะ คันที่ผมทำไปเนี่ยก็คือเกาะเต็มนี่เลย เกาะแบบ เยอะมากเพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยบ่อยบ่อยมากๆนะฉีดในรถเนี่ยเยอะ แล้วเห็นบางท่านนะเอาไอ้ปืนเขาเรียกปืนพ่นแอลกอฮอล์ มาฉีดในรถ นะครับ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะ ปืนแอลกอฮอล์มาฉีดปุ๊บพอแอร์มันดูดเอาแอลกอฮอล์เข้าไปมันก็เป็น เป็นเจลอีกนะสกปรกนะครับเนี่ยดูดิ พวกคราบสกปรกต่างๆที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ส่วนมากจะมาจากเราไม่ได้ล้างรถไม่ได้ดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ ใส่พวกน้ำหอมปรับอากาศหรือไม่ก็เจลแอลกอฮอล์นะให้ระวังกันไว้นะครับ อย่างคันนี้มันได้รื้อเยอะนะครับ แอร์รั่วทีนึงก็รื้อแบบบานเบอะเลยถอดคอนโซลออกมานะครับเนี่ยเห็นไหม พวกตู้แอร์เนี่ย มีฝุ่นเยอะมากๆเห็นนะ ต้องพยายามล้างรถแล้วก็ดูดฝุ่นบ่อยๆเปลี่ยนกรองแอร์บ่อยๆนะครับ นี่อันนี้ ตู้ใหม่ นี่นะแล้วก็เปลี่ยนบล็อกวาล์วด้วยนะครับ ก็ตามขั้นตอนของช่างแอร์นั่นแหละนะ ถ้าอย่างเป็น ดี แม็ก เนี่ยนะตัวเก่าโฉมเก่าอยู่ ศูนย์ห้าศูนย์แปด นี่ก็จะรื้อไม่ยากนะครับ จะถอดแค่ลิ้นชักนะถอดน็อตประมาณสักสิบกว่าตัว ตู้แอร์ก็หลุดแล้ว นะครับรื้อง่ายมันไม่ต้องยกคอนโซลเหมือน All New D-Max หรือว่า Vigo Revo นะออกแบบมาให้รื้อง่ายๆนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้รถตั้งแต่ประมาณสัก สองพันสิบสอง ขึ้นมาเนี่ย ได้รื้อคอนโซลกันแทบจะทุกยี่ห้อแล้วนะครับบางรุ่นได้ถอดประตูด้วยถ้าเกิดว่าได้ service เกี่ยวกับระบบปรับอากาศนะนะ ต้องถอดประตูออกมาอีลุงตุงนางเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเกี่ยวกับระบบปรับอากาศเนี่ยต้องดูแลดีๆนะ ดูดฝุ่นให้สะอาดสะอาดแบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์บ่อยๆล้างตู้แอร์บ่อยๆนะครับมันจะได้ไม่ต้องมาเสียตังค์เยอะเวลาตู้แอร์มันรั่วอะไรเงี้ยนะ
A few moments later.
อ่านี่นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ช่างกรชี้ดิคอนเดนเซอร์อันไหน คอนเดนเซอร์อันนี้อยู่ข้างในนะข้างหน้ามันอินเตอร์คูลเลอร์ ระบายความร้อนอากาศที่จะวิ่งเข้าห้องเผาไหม้นะครับ อินเตอร์อยู่นี่นี่นะแผงคอนเดนเซอร์อยู่ตรงนี้สังเกตได้จะมีท่อน้ำยาแอร์เข้า ต้องล้างด้วยนะแผงคอนเดนเซอร์เนี่ยต้องล้างทำความสะอาดนะครับ สำหรับรถที่ใช้งานใช้งานแบบประจำนะนะ ก็เอาน้ำยาฉีดน้ำแรงฉีดก็ได้นะครับล้างทำความสะอาดเพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ลดแรงดันของน้ำยาแอร์เปรียบเสมือนก็ง่ายๆก็เหมือนหม้อน้ำของระบบแอร์นะถ้าเกิดแผงคอนเดนเซอร์มันตันนะครับแอร์ก็จะไม่เย็นคอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะทำงานหนักนะเดี๋ยวคอมจะพังก่อนอายุการใช้งานนะครับระบายความร้อนไม่ออกอะไรอย่างนี้นะแผงคอนเดนเซอร์ก็ให้ช่างเขาล้างเอาน้ำแรงฉีดก็ได้นะครับแล้วก็ระวังครีบมันจะล้มด้วยเนี่ยอันนี้ล้างใสแจ๋วเลยสะอาดมาเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกัน แรงดันค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็ดูอุณหภูมิ อยู่เก้าองศานะลงเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เปลี่ยนตู้แอร์เปลี่ยนบล็อกวาล์วนะแล้วก็ชาร์จน้ำยาใหม่ลงมา เก้าจุดสอง แล้วเดี๋ยวก็ลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเพิ่งสตาร์ท สตาร์ทยังไม่ถึงประมาณสัก ห้านาที นะครับเนี่ยลงเรื่อยๆแล้ว ระบบปรับอากาศเนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ต้องให้ความใส่ใจสักนิดนึงสิ่งที่เจ้าของรถทำได้ก็คือจะต้องล้างบ่อยๆนะล้างแอร์ล้างรถบ่อยๆดูดฝุ่นนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์แผงคอนเดนเซอร์ด้านหน้าก็ล้างทำความสะอาดนะให้ช่างเขาล้างให้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งก็อาจจะได้รื้อออกมาเยอะหน่อยรื้อกันชนออกนะครับเพราะว่าแผงคอนเดนเซอร์เนี่ยมันอยู่ลึกมันฉีดน้ำยาไม่ได้นะครับ แล้วก็ดูพวกสายพานนะถ้าเป็นรถดีเซลนะครับสายพานก็อย่าให้มันหย่อนนะครับถ้าสายพานหมดสภาพแล้วสายพานแบบฟันเริ่มหลอมันร้าวแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เปลี่ยนซะนะครับ แล้วก็รถบางรุ่นนะอย่างพวก Ford ที ซิก หรือไม่ก็ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับถ้าเกิดว่ามีอาการร้อนๆนะแอร์อยู่ดีๆไม่ค่อยเย็นอะไรเงี้ย ก็ รีบหาช่างนะครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของเขาก็คือ ฟรีปั๊มเนี่ยชอบเสียนะครับฟรีปั๊มหมดอายุ นะทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ ระบบระบายความร้อนเนี่ยบกพร่องทำให้แอร์เนี่ยมีปัญหาบางคันเนี่ยถึงขั้นคอยหน้าคลัตช์เนี่ยขาดเลยนะครับเพราะว่า ระบายความร้อนไม่ออกนะ ความร้อนไปตกอยู่ที่ตัวคอมนะครับ ทำให้ คอมเพรสเซอร์เนี่ยมีปัญหานะ ก็ ที่เคยเจอเท่าที่เคยเจอมาก็อายุประมาณสักแสนกว่าโลนะครับ ฟรีปั๊มของ Ford ที ซิก กับ บี ที ห้าสิบ Pro ก็เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะ ของแท้ก็มีนะครับเพราะว่า รุ่นนี้มันเติมฟรีปั๊มไม่ได้นะ ค่อนข้างจะมีปัญหากว่าทุกรุ่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก Vigo D-Max Revo อะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยเจอปัญหาตรงนี้นะครับ ยังยังไม่เจอปัญหาเรื่องฟรีปั๊มนะเนี่ยก็ลงแปดองศากว่าแล้ว ถึงเจ็ดถึงหกแน่นอนนะครับเดี๋ยวชาร์จน้ำยาเข้าไปเรื่อยๆมันดูแลระบบปรับอากาศนะล้างแอร์บ่อยๆ แล้วก็พอใกล้จะถึงจุดหมายก็จัดการนะครับปิดแอร์ปิดความเย็นน่ะเปิดแต่พัดลมไว้นะครับ ไล่พวกน้ำที่มันเกาะอยู่ที่ตู้แอร์นะครับเวลา แอร์ทำงานเนี่ยมันจะมีไอน้ำมีหยดน้ำเกาะในแผงนี่นะเราก็ปิดความเย็นนะครับแล้วก็เปิดพัดลมสุดเพื่อเป็นการไล่พวกน้ำที่มันเกาะอยู่ในแผงคอยเย็นเนี่ยนะให้มันออกให้หมดไม่งั้นถ้าเกิดว่ามันไปขังอยู่เนี่ยมันจะเกิดอาการผุแบบนี้เห็นไหมเนี่ยผุอย่างนี้ นี่ เพราะว่าตัวแผงเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมนะครับเนี่ยมันจะผุนะ แล้วพอมาเจอพวกดินพวกอะไรยิ่งไปเกาะเป็นสนิมสนิมขึ้นอลูมิเนียมแล้วก็ทะลุนะเพราะว่าแผงพวกเนี้ยมันไม่หนานะครับมันบางๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างเงี้ย พอมีน้ำมาเกาะ นะครับ เปิดพัดลมให้สุดเลยเพื่อเป็นการไล่เอาความชื้นไล่เอาน้ำออกจากแผงนะครับเป็นการช่วยยืดอายุแผงคอยเย็นไปอีกอีกอย่างหนึ่งนะเป็นการ ดูแลรักษามันนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เจ็ดกว่าแล้วนะลงถึงหกแน่นอนนะครับดูแลรถกันดีๆโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ ตะกี้ลงมา ห้าจุดสาม เลยนะ แล้วก็ตัด เนี่ย ห้าจุดห้า ห้าจุดสี่ ห้าจุดสาม อยู่ประมาณนี้ โอเคหนาว